ตกใจไหมยังดูอยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาตามคำขอพี่ FC อีกแล้ว ก็คือแบบเราจะใส่วิกแล้วก็ แต่งหน้านะคะในรูปแบบในสไตล์ของน้อง แล้วก็จะใส่วิกแล้วก็แบบ จะเดินไปไหนแบบเดินไปกินของกิน เดินไปหาคนที่ เพื่อนหรือว่าเดินไปหาใครก็ได้แต่นะ ว่าเขาจะ เอ้ยเขาจำได้อยู่แล้วว่าเป็นน้องแต่ว่าเขาจะตกใจไหมหรือเขาจะทักไหมทุกคนเขาจะทักว่าเฮ้ยอะไรแบบผมจริงเหรออะไรแบบเนี้ยแล้วบางคนก็อาจจะทักแบบเอ้ย ใส่ทำไม <laughs> บางคนก็แบบว่าเอ้ยผมยาวตอนไหนเขาจะทักแบบนี้ไหมตามไปดูนะคะตอนนี้น้องมาแต่งหน้าก่อนนะคะก่อนแรกเลย ใช้เซรั่มนะคะ2 ขวดแล้วจะหมด2 ขวดแล้ว ก็จะมาแต่งในสไตล์ของน้องนะแต่ว่าเราจะจัดเต็มนิดนึงเพราะว่าเรากลัวแบบ ผมมันสีมันสวยอะสีทองนะคะแบบว่ามันจะเข้าหน้าเราไหมถ้าแบบว่าหน้าสดๆแบบนี้ยังไงมันก็ไม่เข้าอยู่แล้วต้องแบบแต่งหน้าเป็นแบบ พิเศษนิดนึงนะคะตามมาดูนะคะว่าจะพิเศษขนาดไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอแต่งหน้าแป๊บหนึ่ง เอ๋ ทุกคนเติมด้วยดาว <laughs> ก็จะแบบว่าตอนเด็กอยากใส่มากแบบมันดูหวานแหววแบบเนี้ยแต่ตอนนี้ลองใส่ดูเพิ่มเติมมานิดนึงนะคะก็จะประมาณนี้นะคะการแต่งหน้าน้องนะคะ ผ่านไหม จะเต็มนิดนึงนะคะทุกคนก็ตามไปดูเราจะใส่วิกแล้วก็เดิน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 ไปว่าใครจะแบบทักไหมโอเคตามไปค่ะ ทุกคนตอนนี้เราจะไปบ้านคุณย่าแบบเดินเข้าขึ้นไปนะคะ ถ่ายแบบห่างๆนิดนึงนะ เจ๊เอ๋ ได้ขึ้นมาเร็วๆ
หัวตู้ใส่
ลอง สวย
ยังไปย่อมจ้าคุณนะ
อ้าวซ้ำยาวมาเลยจื้อ
ไหนอ่ะ
เนาะ
งามหนา
<laughs> งามนะแบบคือสวยมากเลยเหรอแบบเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ก็คือแบบ
ผมมันก็มั่วอยู่อันเนี้ย
เออ
คิดว่า
ก็
อันนั้นอะ
คนหัวจึงโคหนูมาเดียวอันเดียวกันก็
อ๋อ คิดว่าไปทำสีผมมาอีกแล้วไม่ใช่นะนี่เป็นผมปลอม
ผมปลอม
เออ
โอ้ฟ้องมา
มึงลองเปิด
เอาของหูยังมายาวเนี่ย
มันช่องจานอะไรเนี่ย
เอาใส่มามัน
งามอ่ะ
เอาใส่ข้างในนะ
ใส่เนี่ยเออ
ก็ที่มาฟังหน่อไม่เห็นนะ
<laughs> ทุกคนตลกมากเลยนี่คือสวยมากเลยเหรออะไรประมาณนี้ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าสวยแล้วเหรอ
น่า
<laughs> คือไดย่า
โอ้ยสุดมันนี่
แบบพูดแบบเออ
โอ้ยโอ้ย
ทำยังไง
เสียง
<laughs> พูดแบบว่าเอออะไร แบบดูไม่เป็นไงคือแบบอันไหนสวยอันไหนไม่สวยนะเขาแก่แล้วนะคะเราเดินไปแบบไปกินเขากินกันทุกคนว่าจะมีคนทักไหม <laughs> ไป
โอ้
ได้ถ่ายเขาไว้คนไปแล้ว
กินกิน
<laughs> คนดูแปลกๆทุกคน ดูอะไร สวยไหม เห็นหน้าแบบขำเลย
เปิดไพ่
ไม่ใช่ก็ดูแบบเออ เป็นใคร แต่งาม
งาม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  สวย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 
ตลกมาก
เนี่ยไอ้ก็ว่าพวกมึงชอบมายาไหนพวกพ้องใจเนี่ย
อ๋อไม่เหมือนหน้าน้องเลยนะคะมากินไหมกิน
เนี่ย
โอ้โหหลาดพริกใช่ไหม
อีนางอ๋ออีพวกฟังลอยไปยะ อีพวกฟังเจ็บไป
เปิดมาหันมัน ตั้งใจเหรอยังดูอยู่ อ๋อเหมือนฝรั่ง เหมือนฝรั่งมาแอว ตลกมาก ใครก็ขำ กระจาย
น้องจอยเหมือนกัน
ไส้กรอก
ดี
มีติ๊บจังไข่ใส่
ใช่
จังไข่ใส่
ใช่อีเหมือนเด้อ
มีขายที่ไหนจะไปสั่งซื้อมาบ้าง
ใช่แต่เหม็นก็เราเหม็นไฟไทย
น้ำโคกกันกันไหนเนี่ย
เอาน้ำมันสองกองกำเอากองลามาออกมาส่งขึ้น
พี่ลิซ่าพี่ลิซ่า
อันนี้เป็นกองเรานะ
ไหนนะ
ปันน่ะกันนี้ตามกันอย่างนี้ของย่างเนาะ
เอาถุงยางอันนี้มาเอามาใส่เตี้ยน
เออที่กัดตั้งไรหลาใน
น้องกลางอ่ะ
อ๋อ
สีออกใส่สีตามมั้ย ให้แบบเป็นจานให้เดี๋ยว นี่เอาเพื่อนมาส่ง นี่ ครบ ลิซ่านะคะกินแล้วตื่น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 
กินแล้วสวยเหมือนลิซ่า
กินแล้วสวยเห็นพี่ลิซ่า แล้วลองกินดูเลยลองกินดูว่าจะสวยสวยไหม ว้า มาน้องเมย์มาตรงนี้นะ กินเลย ก็ ดูสวยขึ้นไหม <laughs> ดูสวยขึ้นไหมเหมือนยังเหมือนยังยังไม่เหมือนอ๋อกินต่อ เหมือนยังเหมือนยัง ยัง <laughs> น่าจะกินทั้งแบบว่า10 ขวด11 ขวด20 ขวดประมาณนี้ก็ไม่เหมือนนะคะ <laughs> เพราะว่ามัน คนละ โลก <laughs> หลานจำได้พี่พึ่ง ข้าวแป้ง อยู่ไหน กล้องจับมันเลย เจ๊เอ๋
ตัวใช่ไหม
ตัวอะไรกันไอ้ทุกคนมาดิมาดู น้องกับเปียกถามว่าตัวอีสังวันเนี่ย ตัวอะไรคะเนี่ย
ตัวอะไร
ตัวอะไรสวยไหม
ผมมันกระเทย
เหมือนกระเทยเลย เหมือนกระเทย ไม่ใช่ถ้าไม่มีอันตรงเนี้ยอาจจะสวยนะว่าข้างหลังสวยไหมข้างหลังอะ ดูไม่ใช่ข้างหลังผมสวยไหม
ผมสวย
ข้างหน้าน่ะ ตัวอะไร
สวย
ว้ายข้างหน้าตัวอะไรนะ โอ้ยไม่ตอนนี้
วันนี้วันดีช่างมาแต่งตัวสิ
วันนี้วันดีอะไรมาแต่งตัวแบบนี้ ไม่ใช่พี่ FC ขอมา
อ๋อ
อยากให้แต่งตัวแบบนี้แล้วก็เดินเที่ยวในหมู่บ้าน <laughs> แต่ว่าเราก็เดินแบบว่าเที่ยวๆคนตกใจแบบครับเฮ้ยอะไรประมาณนี้นะคะตกใจไม่ใช่ว่าตกใจว่าสวยนะไม่ใช่ตกใจตัวอะไร <laughs> นี่สั้นเนี่ย ไป สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะจะไปไหน
ไปไม่ถึงลูกแก้ว
พวกแก้วออกมา
ไปกัน อะไรเนาะ
มันรู้แล้วใช่ไหม
อะไร
อีเหมยบอกพี่เจ
หรอ
ไม่ใช่
ก็ยินสู้เสสุดท้ายทีนี้
อะไรตัวเอ้ยไม่ทักเหรอว่าเฮ้ยตัวอะไรอะไรแบบนี้
แล้ว โอ้ยไฮไลท์ล่าง
ฮะ
ไฮไลท์ล่างเนี่ย
เหรอ ต้องไฮไลท์เยอะๆถึงจะแบบว่าดูสูงนิดนึง เป็นไงเป็นไงเห็นไหม
สวยสวยสวย
ผมใช่ไหม หน้ามึงแม่ผ่านไม่ผ่านเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะคะ คือไม่สำเร็จเลยรู้หมดคือแบบเราลงคลิปเมื่อวานไง เขาเลยมีเห็นมีวิกปลอมก็เลยวันนี้ใส่ก็เลยแบบ เขารู้นะคะ ไป เฮ้ยมาเรียนหน่อยเถอะแม่
ฮอตเยอะเนี่ยตาราง
มา มีแต่คนขำใส่นะคะว่าตัวอะไร <laughs> ตัวอะไรตัวอะไรอยู่นั่นแหละน้องบัวฟองเองคิมบัวฟองนะ <laughs> คิมบัวฟองนะคะตอนนี้ก็แบบ มาแบบลุคแบบ จะออกเหมือน ยังไงอะ
จะเดินทาง
ฮะ
จะเดินทาง
จะเดินทางเหรอไม่ใช่ลุคแบบลุยๆแบบเนี้ยเนาะ ก็แบบ ประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> นี่นะคะแต่สวยนะทุกคนถ้าไม่มีหน้าม้าน่าจะโอเคนะเพราะว่า ไม่เข้ากับหน้าม้าเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือแบบตลกมากคือ มีแต่คนแบบขำใส่ <laughs> คิดว่าตัวเองแบบ ดูแบบ ดูไม่ได้อ่ะทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ขี้เหร่เลยเนาะ ผมมาสวยแต่หน้าน้องอ่ะใส่วิกนี่ไม่สวยอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับน้องด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอตัวแค่นี้ข้างหลัง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย